มาอีกแล้วมาอีกแล้วการกินบัดนี่
ไม่อยากว่าแล้วครับผม
ปะ เป็นไง
กำลังแหนอยู่ครับผม อยู่กำลังแหนครับ
<laughs> ปลาอะไรถึงคันแฮนดูครับ
ครับผม มันหอมมันแซ่บครับเดี๋ยวผมจะกินน้ำให้มั้งครับ
เป็นไงปะ แก้ม
ครับ
จอด
มากินบักเกียครับไอ้
มือ
ไม่เขากินเนี่ยในแซ่บกว่า
เขาก็ว่าเขาตกกล้วยเนาะว่าเนาะ
ยอด
ว่าไง
กินยัง กินยัง
ก้อยข้วยครับก้อยข้วยมือ
อันนี้ลืมซักไหม นี่ตอนนี้ ลืมซักครับ ไม่อยากว่ากับพี่น้องเอ้ยมันแซ่บครับ มันตายก็ตายตายเพราะรับดอกก็แซ่บไร
<laughs> ไม่อยากหนีสิมเลยมา ตายสิมมือซื้อ
ตายถึงจริงครับ
ตายก็ต้องเอาข้วยมาปะ บ่ข้วยของงัวเนาะ
เขาบอกให้ว่า ตายแล้วเขาบ่เห็นเนี่ย กินไม่กิน
ยอดพี่น้อง ไป
พอแล้วเอาหมดของไปมันพ่อเดี๋ยว เข้าจานเขาจาน
ก้อยดิบพี่น้องก้อยดิบ
ไอ้ไม่ได้ว่าเรียนเนี่ยครับพอกินดีๆได้ขอแซ่บนั่งขอแซ่บเนี่ย
คักว่ะ
ครับ
ลองกินเลย นี่เอียงก็แล้วกัน เออพวกตัวก็ดีนะ
ผักกับเบิดผัก
ครับปลูกเอง ลงมือมันก็ปลูก
ไปเรื่อย
กินแล้วชายสาพดฝนตกครับพี่น้อง ย่านฝนมา ทำหมูปม แบตกระเบิดระบัด
นอนเงียบเลยเรื่องข้าวหลาย
คักบ่ไม่มี คักบ่
นอนเนาะแบบ
แบบ
อาจจะ
ย่ำเลย
ต้มเปียๆแซ่บ
เหมืองหยกถล่มมันตาย100กว่า
ไปเบิ่งอยู่นี่
เหมืองหยกถล่ม
เรื่องก่อน
มันบุญเนี่ย
อยู่พม่า
ฮะ
เหมืองหยก
มันบุญเรื่อง
เลี้ยงบ่
ฝนตกไหลขี้ดินโคลนไหลทับคนงานเนาะ
วันพุธไปยกเหรอ
บ่ เหมืองเฮ็ดหยกน่ะเหมืองเขาหาหยกอิหยัง
อ๋อไงลูกหิน
เยี่ยมแซวเบียร์ จอด อย่าลืมกดไลค์
ตับตะไคร้
ซับตะไคร้ หนองบัวออนทัวร์
รับตะไคร้
เนี่ย
ลืมตับตะไคร้แล้ว ถ้าจะเบิ่งกินหลายมันก็เลยลืม เด็กน้อยกินแนวกินเขาคนแล้วเด็กน้อย
กิน
กินแนวเด้กินแนวเด้ พอดีว่ะ ไอ้นี่ เราไหม
ไหนก็มีกินเขาไว้เลย
แล้วไฟจะเกินแน่หน่อยนึงอยู่ แล้วเราหลายแน่หน่อยนึงอยู่
อ่อนเนาะ
โอ้เป็นว่าจะเป็นได้หรอก
เนี่ย ฝนตกครับพี่น้องครับบรรยากาศท้องไร่ท้องนาป่าไร่เขา
มาไปครับผม
ที่แพ้น่ะ
ผมบ่เคยพ้อฝนมา2 เดือนนะครับผมกินน้ำฝนครับ
ยังไงน้ำฝนน้ำยัง
ครับน้ำฝนครับ
น้ำฝนเนาะ
ครับผม เราครับ มือผมเมาครับ ผมหลับหน้า
เออ
ผมกินเหล้ามื้อนี้แก้วสุดท้ายมื้อนี้
เออ เยียก
ว่าพวกเราเดี๋ยว
ครับ
ว่าโอ้
เราครับผมเรา
เอาเนื้อหัวมวนกินข้าวกันครับพี่น้องครับ
ตายแล้วตายแล้ว
นี่ ครับครับ
เออมันเมามันกินแล้วแก่
กินที่รับรถเอง
กินร่ำกินหมด
กลับหน้าได้บ่หน่อยเนาะ
ได้ตัว
ส่วนโอ้น้อยคนเดียว
เออนั่งกินดูนะมา คุณนี่น้ำพอมีน้ำพอ เอาใส่นี่ไว้ในใส่กล่อง
อันนี้ของผมนะครับ
แต่ว่ากล่อง
เขาอยากปิดคลิปนะครับ
เอามาใส่
แล้วเสียนดู
เดี๋ยวเอาเขาใส่นี่
ที่มาพอไหมครับโดนลงทีนึง